มาท้าทายความคิดกับเกมย้ายก้านไม้ขีดไฟพิศวง มาดูกันว่าคุณเก่งแค่ไหน
ไปลุยกันเลย
ข้อแรก ย้ายไม้ขีดสองก้าน เพื่อให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ตั้งสมาธิให้ดี
เฉลย แบบที่หนึ่ง
คุณเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
แบบที่สอง
บอกแล้วว่าง่าย
ข้อ 2 ย้ายไม้ขีดสองก้าน เพื่อให้ได้รูปสามเหลี่ยมเจ็ดรูป
คุณเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม
เฉลย
มันยากกว่าที่คิดนะ
ข้อต่อไป ย้ายไม้ขีดสามก้าน เพื่อให้ได้รูปสามเหลี่ยมสี่รูป
ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม กดหยุดคลิปก่อนได้นะ
เฉลย ข้อต่อไป จากสี่เหลี่ยมจัตุรัส9รูปนี้ ย้ายไม้ขีดไฟสี่ก้าน เพื่อให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่รูป
ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม กดหยุดคลิปก่อนได้นะ
เฉลย ข้อต่อไป จากสี่เหลี่ยมจัตุรัส9รูปนี้ ย้ายไม้ขีดไฟสี่ก้าน เพื่อให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส3รูป
ระดับนี้สำหรับคนที่พิเศษจริงๆ
เฉลย คุณเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม ลองดูข้อนี้สิ ย้ายไม้ขีดไฟ3ก้าน เพื่อให้ได้รูปสามเหลี่ยม5รูป เฉลย ย้ายไม้ขีดไฟ3ก้าน เพื่อให้ได้รูปสามเหลี่ยม5รูป
หวังว่าคุณจะเห็นมันนะ
เฉลย
เยี่ยม
ย้ายไม้ขีดไฟ3ก้าน เพื่อให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส11รูป
ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม กดหยุดคลิปก่อนได้นะ
เฉลย
เอาล่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว
ย้ายไม้ขีดไฟ3ก้าน เพื่อให้ได้รูปสามเหลี่ยม5รูป เฉลย
ทายถูกกันกี่ข้อ คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะ กดติดตาม